สวัสดีครับช่องleeming Showนะฮะวันนี้ก็พูดถึงเรื่องของการ เลือกตั้งประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งกำหนดขึ้นในวันที่ 25 มีนาคมนะครับ ก่อนหน้านี้คุณสุชัยพรชัยศักดิ์อุดมบิ๊กสุนะครับนายกสมาคมกีฬาลอนเทนนิสแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับส่วนแคนดิเดตอย่างบิ๊กเอผู้ช่วยศาสตราจารย์พิมลศรีวิกรนะครับเป็นนายกสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทย ท่านก็ เริ่มสตาร์ทนะครับออกมาคนแรกให้กับสื่ออย่างไม่เป็นทางการนะครับและก็แล้วเมื่อวานนี้ก็ มีแถลงการให้กับสื่อมวลชนเหมือนกับจะประกาศ ศึกช้างชนกันนะแม่ งานนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีเลยนะครับเพราะว่าจะเป็นทางเลือกให้กับเหล่าสมาชิก 37 สมาคมกีฬาที่มีสิทธิ์ในการโหวต ว่าจะพิจารณาคนที่เหมาะสมดีที่สุด ให้เข้ามาเป็น เหมือนกับคำว่าประมุขบ้านอัมพวันนะฮะประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยคนใหม่ นะครับคุณพิมลก็ พูดแถลงการบอกจุดเริ่มต้นก็คือได้รับคำแนะนำจากพี่น้องในวงการกีฬาหลายคนรวมถึง คณะกรรมการบริหารโอลิมปิกไทยหรือบอร์ด ของ NOC นะครับคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นคุณธนาชัยประสิทธิ์บิ๊กต้อม บิ๊กแนทคุณชัยภักดิ์ศิริวัฒน์รวมถึงนะครับ เสมึกพลเอกเดชาเหมกระศรีว่าตนเองมีความเหมาะสมนะครับจากนั้นก็เลย ไตร่ตรองแล้วก็พูดคุยถึง คนที่จะสนับสนุนหลายต่อหลายคนนะฮะก็ ทำให้มั่นใจนะครับว่าแรงสนับสนุนต่างๆเนี่ย นะครับก็ จะทำให้มีโอกาสที่ได้รับเลือกแต่ก็ยังวงเล็บนะครับว่าขึ้นอยู่กับวันจริงด้วยนะครับ ส่วนประเด็นเรื่องซื้อเสียงหลี่หมิงผ่านแล้วกันนะครับนะฮะแม่ มันไม่ใช่เลือกตั้งสจสวสขและก็สสนะฮะแม่จะมาซื้อเสียงใครถามนี่น่าตีเหลือเกิน ส่วนประเด็นเรื่องปราศจากการเมืองแทรกแซงก็เป็นที่ทราบดีครับว่า คุณพิมลศรีวิกรเนี่ยสังกัดพรรค เพื่อไทยนะฮะ แต่ท่านก็ยืนยันละว่าไม่มีการ มาครอบงำชี้นำนะฮะแล้วก็แต่ตนเองก็ไม่มีตำแหน่งการเมืองคือประเด็นนี้เนี่ยนะครับก็เรียนตรงๆว่าในอดีตเราเนี่ยมีพลเอกเชษฐา ฐานะจาโรท่านก็เป็นนักการเมืองพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐมนตรีกระทรวงหนึ่ง นะฮะพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นรองนายกรัฐมนตรีนะฮะก็ทำหน้าที่มาก็คืออย่าเอาไปการเมืองเข้ามายุ่งเกี่ยวไม่มีความขัดแย้งเรื่องพวกนี้ก็ตัดไปนะครับ คุณพิมลพูดถึงการพัฒนา เรื่อง กีฬาภายในและภายนอกในบทบาทถ้าได้รับเลือกเป็นประธานโอลิมปิกนะครับ อย่างภายในคุณพิมลบอกว่าปัญหาเรื่องเงินเงินทองทองนะครับตนเองก็เป็นรองประธาน คณะกรรมการ การกีฬาแห่งประเทศไทยหรือบอร์ดกกท.ก็จะผลักดันแก้ไขเรื่องนี้ นี่ก็คือว่า มีบทบาท ที่ ชี้ออกมาเป็น แผนนโยบายและจุดเด่นของตัวเองนะครับ คุณพิมลบอกว่าทำสมาคมกีฬามานานรู้ถึงปัญหาเรื่องเงินที่ล่าช้าเงินน้อยนะครับก็อยากจะผลักดันเบี้ยเลี้ยงนักกีฬานะฮะตอนนี้เนี่ย ก็ได้600 บาทแต่ต้องจ่ายเป็นที่พัก ให้กับกกท.กับอาหาร300นะฮะ ก็บอกว่า แม่น่าจะเพิ่มอีกสัก 30% นะฮะเดิมเนี่ยปีหนึ่งใช้ประมาณ500 ล้านถ้าเพิ่มอีก 30% ก็เพิ่มอีก150 ล้านนะครับนะก็เดี๋ยวรอดู ว่าจะทำยังไงนะฮะเรื่องเงิน100 กว่าล้านไม่น่าจะมากมายนะครับแต่ลีหมิงไม่ติดใจครับให้เงินเก็บตัวเยอะ ก็โอเคแต่ว่าควรจะแยกสมาคมที่มีอยู่ใน กีฬาในโอลิมปิกเกมและเอเชียนเกมนะครับไม่ใช่ให้กันวาน เท่ากันหมดนะครับ และเหมือนกับประเด็นนี้เลยที่อาจารย์เอเนี่ยแกบอกจะปรับเงินรางวัลซีเกมจาก 300,000 นะจะเพิ่มเป็น 500,000 นะครับเพราะว่าแกบอกคิดว่า อยากอิงจับโดนประเทศที่เข้าร่วมและคิดว่าควรอยู่ในเรท1 ใน 3 ของกีฬาเอเชียนเกมนะครับ นะก็ ประเด็นนี้จริงๆแล้วหลี่หมิงเนี่ย ไม่เห็นด้วยนะเพราะว่ากีฬาซีเกมมาตรฐานนี่มันยังอ่อนด้อยแล้วก็ถ้าจะเอาจริงๆเนี่ย 500,000 ก็ต้องแยกด้วยนะครับจากความยากง่ายแล้วก็กีฬาใน โอลิมปิกเกมแล้วก็เอเชียนเกมนะครับอย่างฟุตบอลเนี่ยโอ้โหได้ยากมากนะครับก็ให้ 500,000 ไปนะฮะ แต่ถ้ามากีฬาอื่นๆไม่ใช่ดูแคลนนะปัญจักสีรัฐอย่างเงี้ยนะฮะหรือกีฬาที่บางอย่างมีอยู่3ชาติ5ชาติแข่งกันเนี่ยจะมาให้เรท 500,000 บาทสำหรับเหรียญทองหลี่หมิงว่ามันเวอร์แล้วก็ไม่เหมาะสมนะครับก็นี่เป็นประเด็นการหาเสียงนะแล้วก็พูดง่ายๆว่า กึ่งกึ่งประชานิยม นะครับ ทีนี้โอลิมปิกแห่งประเทศไทยจริงๆแล้วบทบาทสำคัญก็คือเรื่องราวการทำงานประสานกับต่างประเทศนะครับสำคัญยิ่งกว่านะฮะก็การผลักดันคนไทยเข้าไปตำแหน่งในสหพันธ์กีฬาอันนี้สำคัญการเชื่อมต่อกับองค์กรต่างๆไม่ว่าจะเป็น IOC OCA แล้วก็นำประโยชน์เกิดจากประเทศไทยเช่น เชิญชวนมาประชุมนะฮะหรือว่าผลักดันการเป็นเจ้าภาพของไทยอะไรเงี้ยเนี่ยประธานโอลิมปิกมีบทบาทหนึ่งที่สำคัญทีเดียวนะครับ ปิดท้ายครับ อาจารย์เอเนี่ยพูดถึงคู่แข่งก็คือ บิ๊กสุนะฮะคุณสุชัยพรชัยศักดิ์อุดมซึ่งตอนนี้ชัดเจนละส่วนมือที่3เนี่ย หรือ เขาเรียกตาอินตานาตาอยู่เนี่ยคุณตาอยู่ยังไม่โผล่ยังไม่มีก็ไม่รู้ว่าจะมีไหมแต่คิดว่าคงไม่มีแล้วครับนะซึ่ง ก็เดี๋ยวจะเรียกว่าเป็นการแม่ ลั่นกองรบ นะฮะแล้วก็ใส่ช้างออกมาชนกันนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเหมือนที่หลี่หมิงเรียนแล้วก็ คุณ บิ๊กนะครับพี่มนบอกว่าถ้าได้รับเลือกนะครับนะก็จะเปลี่ยนภาพลักษณ์ของโอลิมปิกไทยแต่ไม่ยกเครื่องนะครับนั่นหมายถึงว่า บอกว่าจะพึ่งคนที่มีประสบการณ์เช่นเลขาก็คือวางคุณธนานะคุณธนาก็70ต้นๆแล้วมั้งนะฮะรองประธานก็คือพูดง่ายๆฐานเสียงนะฮะของคุณพิมลเนี่ยก็ หลายสมาคมนายกนี่โอ้โห น่าจะ80กันหลายคนเลยนะครับก็ ว่ากันไปนะฮะก็ต้อง พอถ้าได้จริงก็ต้องยังไงก็ต้อง เขาเรียกว่า ยกประโยชน์หรือว่า มีตำแหน่งให้กับพวกที่เลือกเราหัวคะแนนเราพวกเรานะครับเป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็จะทำงานเชิงรุกบริหารจัดการหารายได้หรือสิทธิประโยชน์มีเงินเข้ามาสนับสนุน คณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยและก็หวังว่าโอลิมปิกเกมหรือมหกรรมกีฬาต่อไปผลงานทัพกองทัพนักกีฬาไทยจะดีขึ้นนะจริงๆมุมหลี่หมิงเนี่ยถ้าใครเป็นประธานโอลิมปิกอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสองเรื่องที่จะทำก็คือ1นะครับ การผลักดันการเป็นเจ้าภาพ เอเชียนเกมนะฮะแล้วก็คิดไกลไปถึงโอลิมปิกเกมอาจจะมองไปสัก 10-20 ปีข้างหน้านะครับหรือจะร่วมมือกับอินโดนีเซียชาติในอาเซียน อะไรเงี้ยนะครับสำหรับการเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกเกมซึ่งมันเป็นเทรนด์ที่จะให้ชาติในกลุ่มก้อนเป็นเจ้าภาพร่วมกันถ้าเราเป็นเองเราคงไม่ไหวแต่เอเชียนเกมนี่น่าเสนอตัวนะครับนอกจากนั้นก็เรื่องของการส่งเสริมนะครับจับมือกับการกีฬาแห่งประเทศไทยทำการคัดเลือกเตรียมนักกีฬาให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็สร้างเป้าหมายความสำเร็จในเอเชียนเกมเนี่ยเราจะต้องมีอย่างน้อย20เหรียญทอง โอลิมปิกเกมเนี่ยมี3เหรียญทองตั้งเป็นนโยบายของประธานคณะกรรมการโอลิมปิกคนใหม่ไปเลยนะครับ เราก็ ถือว่าเป็นการ พูดภาพรวมอย่างสร้างสรรค์ แล้วก็หวังว่าจะมี การเคลื่อนไหวที่สร้างสรรค์ แล้วก็ทำให้ในการเลือกประธานคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยได้ผู้ที่เหมาะสมและก็ดีจริงๆนะครับ เข้ามาโดยมีประสิทธิภาพในการบริหารงาน มีความเป็นผู้นำแล้วก็ไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงใดๆนะครับ นี่คือหลักหัวใจที่เราวาดหวังกันนะครับ ช่องleeming Showขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์ แต่เรียนตรงๆ เชียร์คุณสุชัยพรชัยศักดิ์อุดมนอนมา bye bye ปูนปูนชักกระฉึกสวัสดีครับพี่
ตึ้ง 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 ตึ้งนี่ไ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 ง ตึ้ง ตึ้ง เร็วมาเร็วตึ้งเลยตึ้งเลย ตึ้ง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  ตึ้ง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 โอเค ไหนไหนยิ้มหวานให้ป่ายิ้มหวานยิ้มหวานเอารู้แล้วเดี๋ยวยิ้มหวานก่อน ยิ้มหวานให้ป่าก่อน ยิ้มหวาน แหม ยิ้มหวานให้ป่ายิ้มหวาน ยิ้มหวาน